การรถไฟแห่งประเทศไทยเบี่ยงแนวไฮสปีดเชื่อม 3 สนามบินช่วงสุวรรณภูมิอู่ตะเภาหลบท่อน้ำมันแท็บไลน์ปักเพิ่มตอม่อ 76 ต้นยาว 70 กิโลเมตร หากรื้อย้ายไม่ทันส่งมอบต้นปีหน้า การรถไฟแห่งประเทศไทยมีแผนส่งมอบพื้นที่การก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินช่วงดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภามูลค่า 2.2 แสนล้านระยะทาง 220 กิโลเมตรเฟสแรกช่วงสุวรรณภูมิอู่ตะเภาภายในวันที่ 1 มกราคม 2564 ให้กับบริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อม 3 สนามบินจำกัดของกลุ่มกิจการร่วมค้าบริษัทเจริญโภคภัณฑ์โฮลดิ้งจำกัดและพันธมิตรหรือกลุ่ม CPH ทั้งนี้ผู้บุกรุกและผู้ได้รับผลกระทบจากการเวนคืนยังมีผลกระทบการรื้อย้ายท่อส่งน้ำมันขนาดใหญ่ของบริษัทท่อส่งปิโตรเลียมไทยจำกัดหรือแท็บไลน์ในฐานะผู้เช่าที่ดินรฟท.ที่อยู่ในแนวเขตทางการก่อสร้างไฮสปีดซึ่งมีความยาวประมาณ 70 กิโลเมตรหากต้องรื้อย้ายหาพื้นที่วางท่อใหม่เกรงว่าจะไม่ทันแผนส่งมอบพื้นที่ทางออกต้องออกแบบเบี่ยงแนวหลบท่อส่งน้ำมันเพิ่มตอม่อ 76 ต้นโดยทางกลุ่ม CP เป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายประมาณ 200-300 ล้านบาท นายวรวุฒิมาลา รองผู้ว่าการกลุ่มธุรกิจการบริหารทรัพย์สินการรถไฟแห่งประเทศไทยกล่าวว่าในส่วนการส่งมอบพื้นที่โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินนั้น ขณะนี้ติดสถานการณ์โควิด -19 ส่งผลให้การดำเนินงานล่าช้าเบื้องต้นอยู่ระหว่างการรอคณะกรรมการกฤษฎีกาตั้งคณะกรรมการเพื่อสรุปการเบิกจ่ายเงินของโครงการดังกล่าว ปัจจุบันมีการสำรวจพื้นที่เวนคืนแล้วโดยมีพื้นที่เวนคืนราว 931 แปลงคาดว่าจะเริ่มกระบวนการเวนคืนที่ดินภายในกลางปี 2563 และหลังจากนั้นจะเริ่มจ่ายเงินชดเชยสำหรับการเวนคืนที่ดินภายในปลายปี 2563 ส่วนพื้นที่ที่กลุ่ม CP มีการขอขยายเขตทางเวนคืนเพิ่ม 5 จุดนั้นขณะนี้รฟท.ยังไม่ได้พิจารณาการให้เวนคืนที่ดินเพิ่มเติมเนื่องจากกระบวนการเวนคืนที่ดินเพิ่มเติมใช้ระยะเวลานานทั้งนี้เราจะดำเนินการตามกระบวนการเวนคืนที่ดินตามแผนก่อนคาดว่าสามารถส่งมอบโครงการดังกล่าวให้กลุ่ม CP ได้ภายใน 2 ปีนับตั้งแต่วันที่เซ็นสัญญา ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปวิดีโอต่อๆไปขอบพระคุณมากครับ